ขอเชิญทุกท่านร่วมชื่นชมพระเครื่องที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดของพระเครื่องเมืองไทย กับพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระประธานฐานแซมใหญ่ ซึ่งถือเป็นพิมพ์ที่มีความสง่างาม สัดส่วนงดงาม และทรงคุณค่าอย่างยิ่งในวงการพระเครื่องไทย พระสมเด็จวัดระฆัง สร้างขึ้นโดยสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตาราม ในสมัยรัชกาลที่สี่ ถึงต้นรัชกาลที่ห้า โดยถือเป็นพระเครื่องที่มีความเป็นเอกลักษณ์สูง และได้รับการขนานนามว่าพระในฝันของนักสะสมทั่วประเทศ พิมพ์พระประธานฐานแซมใหญ่ เป็นหนึ่งในพิมพ์นิยมของพระสมเด็จที่ได้รับความนิยมสูง เนื่องจากองค์พระมีความชัดเจน สง่างาม มีความสมดุลทั้งในด้านสัดส่วนและรายละเอียด พิมพ์พระประธานฐานแซมใหญ่ มีลักษณะเด่นคือ พระพุทธประทับนั่งปางสมาธิ อยู่บนฐานสามชั้นที่มีลักษณะเป็นฐานแซม หรือมีเส้นซ้อนระหว่างชั้นฐาน ทำให้ดูมีมิติและความลึกมากยิ่งขึ้น องค์พระจะมีพระพักตร์ที่กลมได้สัดส่วน พระอังสาหรือบ่ากว้าง ฐานล่างสุดจะกว้างและแผ่รับกับองค์พระทั้งหมดอย่างมั่นคง ให้ความรู้สึกหนักแน่นและศักดิ์สิทธิ์ เนื้อพระของพระสมเด็จวัดระฆังแท้องค์นี้ จะมีความแห้ง ธรรมชาติ ผิวจะมีร่องรอยของความเก่าแบบธรรมชาติ มีมวลสารผสมที่เชื่อว่าเป็นปูนเปลือกหอย บดผสมกับผงวิเศษที่หลวงปู่โตได้รวบรวมไว้ เช่น ผงอิทธิเจ ผงปัทมัง และผงมหาราช นอกจากนี้ยังมีว่าน เกสรดอกไม้ และธุลีพระธาตุ เสริมความศักดิ์สิทธิ์ให้กับองค์พระยิ่งขึ้น พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธานฐานแซมใหญ่ นอกจากจะโดดเด่นในด้านความงามทางพุทธศิลป์แล้ว ยังเชื่อกันว่ามีคุณวิเศษด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย และเป็นที่เคารพบูชาอย่างสูงในหมู่ผู้ที่ศรัทธา กล่าวได้ว่าพระสมเด็จองค์นี้ไม่เพียงแต่เป็นพระเครื่องหายากเท่านั้น แต่ยังเป็นมรดกทางจิตวิญญาณที่สะท้อนถึงความศรัทธา ศิลปะ และภูมิปัญญาโบราณของไทยที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และสืบทอดต่อไปอย่างยิ่ง